และจากข้อมูลเบื้องต้นนะครับ หลวงพ่อแช่มอินทโชโต ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์แห่งลุ่มน้ำนครชัยศรีที่มีชื่อเสียงโด่งดัง และเป็นที่เคารพนับถือของมหาชนทั้งใกล้ไกล มาตั้งแต่สมัยครั้งสงครามอินโดจีน ท่านคือพระผู้ทรงอภิญญา มีญาณทัศนะอย่างรู้วาระจิต กับพุทธาคมอันเป็นเลิศ ในเจ้าของฉายาวัตถุมงคลขลังว่าเหรียญปืนไขว้ ซึ่งในการจัดสร้างเหรียญรูปเหมือนหลวงพ่อแช่มรุ่นแรก เมื่อปี 2484 ถูกออกแบบลักษณะเป็นเหรียญปั๊มขอบหยักที่เรียกกันว่าเหรียญพัดพุทธาลหรือว่าเหรียญกงจักรด้านหน้าตรงกลางจะเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อแช่มนั่งอยู่เต็มองค์ มือข้างซ้ายยกขึ้น และมีอักขระขอมตัวนะที่ฝ่ามือ โดยอาสนะสำหรับรองนั่งไม่มี แต่กลายเป็นปืนไขว้แทน ซึ่งเป็นอุปเทศอย่างหนึ่งทางสายเวทที่เรียกกันว่าข่มอาวุธ หรือกล่าวอีกอย่างว่าเป็นการตัดไม้ข่มนาม โดยรอบเหรียญจะมีอักษรไทยระบุว่าหลวงพ่อแช่มวัดตาก้อง มีอักขระขอมตรงอกเป็นตัวอะ และบริเวณโดยรอบองค์ท่านจะอ่านว่านะโมพุทธายะ ส่วนในหยักทั้ง 16 หยักมีพระนามย่อพระเจ้า 16 พระองค์ ซึ่งก็อ่านได้ว่านะมะนะอะนกนะกะกอนอะนะอะกะอัง และเหรียญรุ่นแรกนี้ยังแบ่งแยกออกเป็น 2 พิมพ์นั้นก็คือ พิมพ์หูเดียวและพิมพ์2หู ซึ่งมีความแตกต่างกันที่ใบหูของรูปเหมือนหลวงพ่อ แต่ถ้าเป็นแบบหูเดียว หูที่รูปเหมือนจะมีเพียงหูข้างขวาของท่านเพียงหูเดียวเท่านั้น ส่วนพิมพ์2หู รูปเหมือนจะปรากฏหู2หูแบบปกติ แต่พิมพ์หูเดียวจะมีจำนวนน้อยกว่า จึงเล่นหาค่านิยมได้สูงกว่านะครับ ซึ่งนับว่าเป็นเหรียญยุคเก่าที่มีความเป็นเลิศในด้านพุทธคุณ ช่วยคุ้มครองพยานอันตรายต่างๆ ได้อย่างยอดเยี่ยม จนมาถึงวาระคราวฉลองครบ100 พรรษา เมื่อปี 2531 ทางวัดได้จัดสร้างเหรียญย้อนยุคขึ้น ในรูปแบบพิมพ์พระที่ยังคงเอกลักษณ์เดิม เหมือนกับรุ่นแรกที่โด่งดัง ทั้งนี้ยังถือเป็นการจัดสร้างรำลึกคุณของหลวงพ่อด้วยนะครับ เอาก่อนละครับ เดี๋ยวเราจะไปชมเนื้อหากันใกล้ๆว่าลักษณะจะเป็นอย่างไร